สู่ช่วงเมนูลั่นทุ่งนะครับ
เมนูของเราวันนี้คืออะไรคะ
เมนูนี้ก็คือเมนูปลา อ่ะ
คั่วกลิ้ง
เออเอาใหม่คั่วกลิ้งปลานวลจันทร์ทะเล
คั่วกลิ้งปลานวลจันทร์ทะเล
เฮ้
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเขามายืนยิ้มอย่างเดียวเลยเหรอคะคุณเอคะคุณอ้อเขามายืนยิ้มกับเราทำไมคะ
เขาเป็นแม่ครัวแม่ครัวหน้าหวาน
เขาเป็น โอ้ยิ้มอย่างเดียวอารมณ์ดีมากเดินตัวไหนมาคะเนี่ย
ดูดิใช่ อารมณ์ดี ยืนยิ้ม
อ๋อไม่ใช่นะคะ
มาแนะนำส่วนผสมกันก่อนดีกว่านะคะว่ามีอะไรบ้างน้ำมันพืชซอสปรุงรส
ดีค่ะ
น้ำปลา ใบมะกรูดซอย พริกชี้ฟ้าตะไคร้ซอย อันนี้คือพริกแกงคั่วกลิ้งนะฮะน้ำตาลทรายขาว แล้วก็เนื้อปลานวลจันทร์ทะเล นี่
เรามาทวนวัตถุดิบและส่วนผสมกันอีกสักทีนะจ๊ะ เริ่มจากน้ำมันพืช ซอสปรุงรส น้ำปลา ใบมะกรูดซอย พริกชี้ฟ้า ตะไคร้ซอย พริกแกงคั่วกลิ้ง น้ำตาลทรายขาว และวัตถุดิบชั้นเยี่ยมของเมนูนี้ก็คือ ปลานวลจันทร์ทะเลนะจ๊ะ
เห็นเขาบอกว่าสองตัวล่างนี้คือผู้หญิงสองตัวบนคือตัวผู้
คุณรู้ได้ยังไง
มันทาปากสีแดง
แน่ เริ่มจากอะไรก่อนขั้นตอนแรก
จุดเตายังคะ
อ่าแล้วก็รอกระทะร้อนนะฮะต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เราจะขูดเอาต้องต้มก่อนขูดหรือว่าขูดสดเลย
ใช่ค่ะไม่ไม่ไม่ค่ะขูดสดแต่จริงๆเราต้องเอาก้างออกไอ้เนี่ยเกล็ดขูดเกล็ดออก
ขูดเกล็ดออกด้วย
ใช่ค่ะเกล็ดต้องออกหมดเลยแล้วเราก็ตัดหัวออกแล้วเราก็ แล่ช่วงราวท้องมันจะเป็นชิ้นราวท้องมันจะเป็นเนื้อที่อร่อยที่สุดในตัวนี้
ควานพุง อืมมันก็เหมือนปลาแซลมอนเลยเนาะท้องมันจะแพงหน่อยเพราะมัน
เออใช่
แล้วเขาก็จะต้องมา
อร่อย
ใช่
แล่
อือ
แล่ออกจากก้างแล้วเราก็ต้องมาขูด
คุณธงธงครับ
ค่ะ
ผมอยากจะนำเสนอคุณอย่างนี้ว่าปลาเอ่อปลานวลจันทร์
ทะเล
นวลจันทร์ทะเลค่ะ
ทะเลเนี่ย จริงๆแล้วเป็นปลาที่สะอาดมากนะแล้วเขาก็ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้อาหารเม็ดอาหารนู่นเห็นป่ะตอนต้นต้นเขากินธัญพืชเขากินนี่กินแบบ
แพลงก์ต้อน
แพลงก์ต้อนอะไรพวกนี้ไงเพราะฉะนั้นเราทานเข้าไปเนี่ยมันมีแต่มันมีแต่โปรตีนน่ะแล้วก็มีแต่แบบดีๆเข้าไปในร่างกาย
ให้ ให้ส่วนผสมบำรุงสมองเรา
ค่ะ
อืมเราก็ไม่เป็นอัลไซเมอร์
อืม เราก็จะไม่เป็นอัลไซเมอร์มันเหมาะกับวัยเรานะนะกินไปเราก็จะรู้สึกว่าเราดูสลาดเราดูเด็กอะค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับเราจะผัดน้ำมันพืชสามชั่วโมง
อุ้ยนานไปค่ะอันนี้คือพริกจากคะนา
คือ
น้ำตาล ขอโทษด้วยค่ะ <laughs> เย้าหยอกคนมีลูกมีเมียแล้วเนาะเราก็ต้องเย้าหยอกเขานิดนึง รำคาญ
อย่าเดี๋ยวถ้าคุณเปิดขึ้นมาคุณจะยิ่งกว่าผมอีก
สวัสดีครับผมก็มีเมียครับผม นี่ครับเมียผมเองครับผม
เดี๋ยวก่อน
เมียพี่
เขานั่งอยู่นู่นนะเจ้าของเขา
โอ้ขอโทษครับ
เออไม่คิดเหรอจะมีลูกมีเมียบ้างถามจริงๆเลย
ตอนเนี้ย คิดมีผัวก่อน <laughs> ลูกเมียไว้ที่หลังนะทำยังไงจะได้มีผัวคุณอ้อคะลูกชายมีพอว่างไหมสักคน
มีตั้งสามเลยค่ะ
ฮะ
สามคน
ลูกลูกชายเหรอครับ
ค่ะ
สามคน
มีสามคน
ใช่ค่ะ
มีใครที่แบบว่าตอนแรกออกมาเป็นผู้ชายตอนหลังเป็นผู้หญิงมีไหมคะ
อ๋อไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีนะ ยังว่างอยู่ทั้งสามคนเลยเหรอคะ
ค่ะ
ยังมั่งๆอายุเท่าไหร่ละคะ
สิบแปดแล้วก็สิบหกแล้วก็เก้าขวบค่ะ
เก้าขวบมาทำอะไร
อ๋อเก้า
ถามว่าเก้าขวบมาทำไมคุณอ้อ
เลี้ยงไงเลี้ยงน้องไงเอาไปเลี้ยงแทนลูกเอาไปเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมเออ
เอามาเลี้ยงค่ะลูก คนมีนะถ้าอยากได้ลูกชายต้องทำท่านี้ลูกชายระวังรังไข่มันตก เห็นเขาลือกัน
เรานี่ศึกษาเหมือนกันนะ
ก็บอกว่าอยากจะมีผัวไม่ได้อยากมีลูก คือตากล้องคนไหนก็ได้ว่างสนใจบอก
จริงเปล่า
คนมีหนวด
เอาละถ้าอยากได้มานี่ลูก
อันนี้
เอาเลยลูก
หลังจากกับพริกแกงปั๊บเราก็
อันนี้พี่ขอนำเสนอ
ไอตัวนี้พาเดินด้วยไม่ได้นะ
ทำไม
ตำรวจล้อมรถกูละ สวัสดีค่ะ
นี่เห็นอย่างนี้ขยันมากเลยนะ
ทำไมอะคะ
ทุกสิ่งทุกอย่างเบื้องหลังครัวลั่นทุ่งครับคุณผู้ชม
ไปขโมยเข้ามาหมดเลยเหรอเฮ้ยทำไมมันดีขนาดนี้
ว่า เฮ้ยทำไมรู้วะ ทำไมรู้ได้วะเนี่ยเดี๋ยวพอเราทำกองกันเสร็จนะฉันกลับบ้านไป แกจะอยู่กับเขาก็ได้นะเดี๋ยวมันก็จะพาปล้นแถวๆเนี้ย ใส่วัตถุดิบชั้นเยี่ยมลงไปแล้วนะครับนั่นก็คือปลานวลจันทร์ทะเลนะครับลงไป
พอใส่ไปปั๊บเราต้องคนไม่ให้หยุดเนาะเดี๋ยวมันไหม้เนาะมันติดกระทะเหรอ
ใช่ค่ะใช่
พริกแกง
มันมันจะเป็นก้อนไงคะ
ต้มยำก็ได้คั่วกลิ้ง
นึ่งซีอิ๊ว
นึ่งซีอิ๊วปลา
ปลาย่างเกลือได้
ราดพริก อ่างเกลือโอ้โหได้หมด
ใช่
เขาลือกันว่าคุณอ้อทำกับข้าวอร่อยมาก
อืมใครวะ
อืม คนนี้คนนี้คนนี้ค่ะคุณอ้อ
ไม่ใครวะเรือใคร
เห็นปากทางเมื่อกี้แวะสายพันท้ายนรสิงห์มีคนยืนโบกเลยคุณอ้อทำกับข้าวอร่อยเขาอีกนะ
โอ้บอกกันไปปากทางเลย
จากปากทางเลย
อืม
เอาค่ะปรุงรสเลย
ปรุงรสเลยนี่ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยใช่ไหมคะนอกจากพริกแกง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สาบาน
อืม
สาบานค่ะ
ใส่ใจอย่างเดียวความอร่อยนะคะคุณ
ใช่
ใช่
อาปรุงรส
อันนี้คือ
ซอสปรุงรสค่ะ อันนี้คือน้ำปลา
ผมกลัวมันไหม้
น้ำปลา น้ำปลานะครับ
ค่ะ
นะฮะเออใส่ลงไป คุณตรงปากคุณแห้งครับเติมปาก
คุณเอคุณไม่ต้องมาทำดีกับฉันหรอกฉันผิดหวังกับคุณมาก อ่ะคุณทำเลยค่ะ
เอาเอา
ว้ายว้ายหอมหอมเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหอมหอมจังเลยเว้ยเฮ้ย
โอเคแล้วค่ะ
ใครอนุญาตให้คุณโอเคฉันยังไม่ชิมเลย คุณจะรู้ได้ยังไงคุณ
พี่ต้องใส่เครื่องก่อนแล้วมันจะ แซ่บ
อันนี้ยังไม่ควรกินมั้งหรือไง
ใช่ เอาเอาช้อนให้เอาค่ะ
อะไร
เขาไม่ธรรมดา
จริงเหรอ
ตอนนี้นะใส่กระเทียม
ไม่มีกระเทียมค่ะ
มันกระเทียมบ้าเลยแล้วตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พริก
ตะไคร้ใบมะ
จะอร่อยที่เครื่อง
โอ้ย
พอคั่วแล้วให้มันแบบว่าแห้ง
เทศอะค่ะ
เออ
ๆนี่ใส่พริกลูกโดดได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้สิ
เนาะ
ธงกินเผ็ดเหรอพี่ธงกินเผ็ด
ได้ได้
กินแม่ อันนี้เปิดปกติเปิดร้านอาหารไหมคะ
ค่ะเปิดอยู่ค่ะ
ร้านอะไร
ร้านหอมเจียวค่ะ
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงเส้นลาดใหญ่ไปสมุทรสงครามค่ะ
อันนี้คืออะไร
ผักรองจานเพราะเราไม่ได้เตรียมกันมาครับคุณผู้ชมในวันนี้เราอยู่ที่ตามต้นไม้ใบหญ้าเราก็ใช้ของที่มีแล้วของที่นี่สะอาดสะอ้านมากฝนตกชะล้างมาแล้ว
เราจะวางอย่างนั้นเลยเหรอ
อันนี้ใช้แกล้มได้ไม่เชื่อคุณลองชิม
อะไรนะ ฉันเชื่อคุณ อ่ะเชิญค่ะคุณพี่ร้านหอมเจียว นะคะ
ฮะอยู่ร้านหอมเจียว
ค่ะ
ตรงไหนครับอยู่ตรง
เส้นลาดใหญ่ไปสมุทรสงครามนะคะ
คำใช้คำว่าลาดใหญ่คนก็เลยรู้จักเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะเพราะ แถวนี้จะรู้จัก
นะถ้าแวะมาแถวนี้
ปักหมุดได้ไหมปักหมุดได้ไหมอ่ะ
หรือว่าจะปักหมุดหรือไปปาระเบิดได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อืมระเบิดความอร่อย
แหม พูดให้หมด
ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนะฮะเอาโรยใบมะกรูดโรย
นี่นะครับคุณผู้ชมหน้าตาและสีสันของเมนูที่มีชื่อว่าเมนูคั่วกลิ้งปลานวลจันทร์ทะเลครับ
เย้
และนี่ก็คือเมนูคั่วกลิ้งปลานวลจันทร์ทะเลละจ้า เรามาทวนวิธีการทำเมนูนี้กันอีกสักทีนะจ๊ะเริ่มด้วยเตรียมวัตถุดิบชั้นเยี่ยมปลานวลจันทร์โดยการขอดเกล็ดออกแล่เนื้อปลาออกจากก้างแล้วจึงขูดเอาเนื้อปลาออกมาจากนั้นจุดไฟตั้งน้ำมันนำพริกแกงคั่วกลิ้งลงไปผัดใส่วัตถุดิบชั้นเยี่ยมเนื้อปลานวลจันทร์ลงไปปรุงรสชาติด้วยซอสปรุงรสน้ำปลาน้ำตาลทรายขาวใส่ตะไคร้ซอยใบมะกรูดซอยและพริกชี้ฟ้าลงไปผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันตักใส่จานโรยพริกชี้ฟ้าและใบมะกรูดซอยก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยกับเมนูคั่วกลิ้งปลานวลจันทร์ทะเลเมนูนี้
มันหอมทั้งตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พริกเครื่องแกงคั่วกลิ้งอันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมนะฮะผมฝากชีวิตไว้ที่นี่ก็คือปลานวลจันทร์ทะเล
คือต้องบอกว่าเนื้อปลาของเขามันแตกต่างจากเนื้อหมูอย่างที่ว่าเพราะว่าเนื้อหมูมันจะกึดกึดกึดแต่นี่แบบแล้วรู้สึกนุ่มลิ้นด้วยเนื่องจากว่าเนื้อปลาเนี่ยคือเขาเรียกแรงอัดแน่นของโมเลกุลของเนื้อปลาแตกต่างจากเนื้อหมูเพราะอีตัวพริกแกงมันเข้าไปมันซึมเข้าไปเลยแล้วรู้สึกว่ามันมันอิ่มน้ำอ่ะ
อร่อยอ่ะ
แล้วก็
มีตะไคร้ใบมะกรูด
เข้าใจใส่ตะไคร้ซอยนะเพราะไม่ค่อยเห็นนะที่ร้านไหนเขาใส่ตะไคร้ซอยอือฮึ
ทำไหมที่ร้านเราทำไหมเมนูนี้มีใช่ไหม
ทำค่ะมีค่ะ
มีด้วย
ใช่ค่ะเป็นเมนูพิเศษเหมือนกันค่ะ
อ้าว
เค็มกำลังได้ที่เลยเมื่อกี้นี้ลืมดูว่าใส่ไปประมาณไหนเค็มอร่อยเลยอ่ะ
เนาะ
ใส่ซอสหยอดจิ้มกับน้ำตาลนิดเดียวเอง
มันตัดด้วยน้ำตาลไงมันก็จะมีความเค็มแล้วก็ความหวานนิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับอร่อยฮะอร่อย